ค่ะก่อนที่เราจะเข้าศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ จะสังเกตเห็นว่าทางด้านซ้ายมือจะมีอาคารไม้ที่ไว้ใช้เป็นที่พักสำหรับแม่ชีแล้วก็ผู้หญิงสำหรับมาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ค่ะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นกุฏิของพระสงฆ์ที่ทอดยาวไปตามทะเลค่ะ ค่ะเมื่อเราเดินเลาะเลี้ยวไปตามทางแผ่นไม้กระดานนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องเรียนสำหรับพระภิกษุสงฆ์และเณรค่ะ แล้วเราก็จะพบกับทัศนียภาพป่าชายเลนที่สวยงามมากเลยล่ะค่ะ